วันนี้เราขอเปิดประเด็นเรื่องของการมีริ้วรอยบนใบหน้านะคะ เราจะจัดการริ้วรอยยังไงนะคะ มีวิธีการป้องกันดูแลสาเหตุ แล้วก็การจัดการกับปัญหาริ้วรอยทั่วๆหน้า วันนี้จะมาไขความกระจ่างในพี่หมอพาสวยค่ะ เรื่องของปัญหาริ้วรอยนะคะ มันเกิดขึ้นในคนทุกเพศทุกวัยจริงๆค่ะ ไม่ได้บอกว่าพอเราอายุน้อยแล้วเราไม่มีริ้ว บางคนเห็นไหมคะ ริ้วยับนะเห็นตั้งแต่เกิดตั้งแต่เล็กเลย แล้วบางทีนะคะ รอยยับมันพับชัดจนกระทั่งบางทีเนี่ยเราอยู่เฉยๆนะคะ ไม่ขยับหน้าก็เกิดเป็นปัญหาริ้วรอยขึ้นมาแล้วค่ะ ยิ่งพออายุมากขึ้นนะคะ ริ้วรอยก็ยิ่งลึกยิ่งชัด บางคนเนี่ยมองแล้วหน้าก็เลยดูแก่กว่าวัยนะคะ ดูแล้วเนี่ยเดาอายุกันไม่ถูกเลยจริงๆ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีการจะจัดการกับริ้วรอยนะคะ แน่นอนทุกคนก็รู้ว่าการแก้ปัญหาเราต้องมองหาสาเหตุก่อนใช่ไหมคะสาเหตุของมันเนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีสาเหตุแบ่งออกเป็นสองอย่างใหญ่ๆนะคะ คือสาเหตุหนึ่งที่แบบเราเลี่ยงไม่ได้เราป้องกันไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่เกิดมาแบบนี้ค่ะ ก็คือเรื่องของพันธุกรรม พ่อเป็นแม่เป็นปู่ย่าตายายพี่น้องทุกคนมีเส้นแบบนี้นะคะกับอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของอายุที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ คงไม่มีใครนะคะที่จะโกงอายุได้หมายความว่าโกงในแง่ของเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลขนะคะทางอายุเราเนี่ยมันก็นับไปตามจำนวนปีรอยพับมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะคะ ตามจำนวนปีด้วยนั่นเองค่ะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะก็คือสาเหตุที่สามารถหลีกเลี่ยงหรือป้องกันได้ ก็ขอเรียกว่าเป็นสาเหตุที่เกิดจากปัจจัยภายนอกนะคะ ได้แก่อะไรบ้างได้แก่รังสี ยู วี จากแสงแดดนะคะ นอกจากทำให้ดำเม็ดสีขึ้น ก็ยังทำให้ริ้วรอยเหี่ยวๆย่นๆมันเกิดขึ้นได้มากเหมือนกันค่ะ การทำลายของเส้นใยคอลลาเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการต่างๆ สาเหตุต่างๆ ที่เราทำกันประจำบางทีเนี่ยเราขยับหน้าเยอะนะคะ มีการเกิดริ้วรอยจากการแสดงสีหน้าเยอะอ่ามีการกดทับ เช่นบางทีเนี่ยชอบนอนตะแคงฝั่งนึง แล้วก็กดหน้ากับหมอนบ่อยๆ เสียดสีเอามือถูนะคะ อย่างบางคนชอบขยี้ตาเห็นไหมคะ ริ้วรอยใต้ตาก็จะเยอะมากขึ้นนะคะ พวกนี้เนี่ย เส้นใยคอลลาเจนถูกทำลายนะคะ แล้วก็บางคนมีปัญหาเรื่องของผิวแห้งขาดน้ำ นอกจากอายุที่เพิ่มมากขึ้นบางทีการทำความสะอาดผิวแบบผิดๆนะคะ อย่างเช่นบางทีชอบขัดถูชอบสครับนะคะ พวกนี้ก็ทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยเกิดริ้วรอยก่อนวัยได้ การโดนสารเคมี การที่เราเนี่ยลองเครื่องสำอางบ่อยๆนะคะ แล้วก็มีสารเคมีบางตัวที่ทำให้ผิวเกิดอาการแพ้ พวกนี้นะคะก็เกิดปัญหาทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยได้ทั้งนั้นเลย แต่ว่าเป็นปัจจัยนะคะที่เราสามารถที่จะป้องกันได้นั่นเองค่ะ ปัจจัยเหล่านี้นะคะ บางคนบอกว่าโอ้โหอย่างการนอนตะแคงเนี่ยนะคะ บางทีเนี่ยพอเรามารู้ตอนที่เราอายุมากขึ้นแล้วอะการจะปรับไม่ให้มานอนแบบนี้บางทีมันทำไม่ได้ เพราะว่าพอเราพยายามจะฝืนนะคะ มันนอนไม่หลับเนอะหลายๆคนก็จะบอกว่าโอเคค่ะยอมที่จะมาแก้ไขปัญหาดีกว่า เพราะว่าถ้าเรานอนไม่หลับกลายเป็นสุขภาพร่างกายเราก็ไม่ดีใช่ไหมคะกลายเป็นปัญหาอื่นๆที่ไม่ใช่แค่เรื่องของริ้วรอยอะค่ะก็จะมาอีกเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เนี่ยก็อาจจะขอวิธีการนะคะ ในการที่จะป้องกันหรือว่าจัดการสาเหตุเบื้องต้นก่อน แล้วก็นำไปสู่การแก้ไขที่อาจจะต้องอาศัยเทคนิคทางการแพทย์นะคะ มาช่วยค่ะ ไปกันที่วิธีการป้องกันเลยนะคะ การป้องกันคืออะไรบ้าง เราก็ต้องมาดูว่าสาเหตุที่เราเลี่ยงได้นะคะ ก็คือปัจจัยภายนอกทั้งหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงแดดอาจจะแบบเลี่ยงช่วงที่แบบแดดจัดๆหรือการที่เอาหน้าเราไปสัมผัสแดดจังๆ ทาครีมกันแดดช่วยได้นะคะ มันก็จะเป็นตัวช่วยที่ดี แต่เดี๋ยวนี้แดดมันแรงค่ะ ทาแค่ครีมกันแดดบางทีเนี่ยก็ป้องกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ริ้วรอยบางอย่างเนี่ยเกิดจากแบบแสงแดดมันแยงตาเนอะมันก็หยีตาหลับตาปี เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้แว่นกันแดดอุปกรณ์ป้องกันไม่ว่าจะเป็นหมวกเป็นร่มนะคะ พวกนี้ช่วยได้ทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ การที่เราบางทีเนี่ยเราใช้สายตามาก เราเป็นคนสายตาสั้นหรือสายตายาว แต่เราพยายามเพ่งอะไรบางอย่างเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อรอบๆตานะคะ มันออกแรงเยอะมาก แล้วมันก็ทำให้แบบว่าเกิดการขมวดคิ้วนะคะ เข้ามา บางทีนั่งทำงานนั่งคิดงานก็แบบติดขมวดคิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาสายตาใส่แว่นสายตานะคะ อย่าฝืนในการใช้ แล้วก็พยายามเตือนสติตัวเอง ใครที่แบบเตือนสติตัวเองในการขยับหน้าเยอะๆไม่ได้ อาจจะอาศัยนะคะ การติดกระจกค่ะรอบๆตัว หรือบางทีเนี่ยเราเผลอเราก็แบบอ่ะลองมองกระจกซิพูดไปหันไปมองกระจกว้ายตายแล้ว เส้นนี้ฉันขึ้นมา ซึ่งตัวเองนะคะ ก็เป็นประจำเวลาที่แบบว่าทำงานประชุมเนี่ยมันก็ติดอะค่ะในการที่จะแบบขมวดแบบคิดงานไงก็อ้างไปเนอะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันสามารถที่จะช่วยได้นะคะ ในการที่จะชะลอริ้วรอยให้เกิดช้าลง ถ้าเราสามารถที่จะบังคับการแสดงออกสีหน้า อย่าให้ acting มันเยอะมากจนกระทั่งแบบว่า มากจนกระทั่งเป็นริ้วรอยลึกนะคะแต่โอเคบางคนเนี่ยที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการที่ต้องแสดงสีหน้าอันเนี้ยก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ เราอาจจะต้องข้ามไปในหัวข้อถัดๆไปนะคะ อีกอันนึงก็คือการที่เราจะต้องรู้จักการบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นค่ะ ก็คือการใช้มอยเจอไรเซอร์นะคะ เพื่อช่วยไม่ให้ผิวเราแห้ง สังเกตไหมคะ คนที่ผิวแห้งอาจจะมีข้อดีตรงแบบสิวไม่ค่อยมี แต่ว่าเออปัญหาของเรื่องริ้วรอยยับยับความแห้งความเป็นขุยของหน้ามันกลับเยอะขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยก็ต้องหาวิธีที่จะแบบให้มันเกิดการแบบว่ากักเก็บน้ำไว้ใต้ผิวนิดหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะแบบใช้ตัวช่วยหามอยเจอไรเซอร์ที่โอเคแล้วไม่แพ้นะคะ ที่ช่วยทำให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้นได้นะคะ อย่างบางคนเนี่ยก็สังเกตได้ว่าหน้าตัวเองเป็นคนหน้ามันนะคะ บางคนเนี่ยมันมันข้างในก็จะรู้สึกว่าเออมันอาจจะเป็นสิวง่ายหน่อย แต่ว่าน้ำมันผิวมันเยอะริ้วรอยก็อาจจะมีน้อยนะคะ เกิดช้า แต่ว่าในบางคนเนี่ยที่มีปัญหาของการดูแลผิวอะค่ะ ดูแลผิวผิดวิธี รู้สึกไหมคะบางครั้งอะหน้าเหมือนมัน แต่แบบข้างในมันน่ะ แต่ข้างนอกมันแห้งอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นก็เกิดเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญเลยคือการที่เราดูแลผิวแบบเบสิกนะคะ ให้ดีที่สุดค่ะ เพื่อที่จะไม่เกิดปัญหาผิวต่างๆตามมาค่ะ มาถึงวิธีการรักษาแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่ามันลึกจนกระทั่งแบบว่า โอ้โห เกินจะเยียวยา พี่หมอมีวิธีอะไรบ้างคะ อย่างที่บอกนะคะว่าสาเหตุหลักๆของการเกิดริ้วรอยอ่ะอาจจะเป็นขอเป็นสามสาเหตุใหญ่ๆนะคะสามสาเหตุเหล่านี้มีอะไรบ้างนะคะ ได้แก่เรื่องของผิวขาดความชุ่มชื้นค่ะ ผิว ขาดเรื่องของความยืดหยุ่น ก็คือขาดพวกเส้นใยคอลลาเจนอิลาสตินไม่ว่าจะจากการแก่หรือว่าจากการถูกทำลายนะคะ จากปัจจัยภายนอกต่างๆ แล้วก็เรื่องของสุดท้ายนะคะ เรื่องของการที่แบบขยับสีหน้ามากๆติดแบบอะไรบางอย่างมากเกินไปขยับแบบขมวดนะคะ ยิ้มตาหยีหรือว่ายิ้มแล้วใช้การย่นจมูกเยอะนะคะ พวกนี้ก็จะต้องมีวิธีการ ซึ่งนะคะ วิธีการแบ่งออกเป็นสามอย่างหลักๆละกันค่ะ วิธีการแรกในการจัดการกับผิวที่แห้งขาดน้ำนะคะ ใช้เครื่องมืออะไรคะ คุณหมอก็จะใช้เครื่องมือนะคะ กลุ่มที่เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าสารเติมเต็มนะคะ หรือว่า hyaluronic acid ที่เป็นกลุ่มฟิลเลอร์นะคะ ที่ช่วยในการที่จะปูให้ผิวมันชุ่มชื้น แล้วก็ตัวไฮยาเนี่ยนะคะ มันมีคุณสมบัติในการที่จะแบบอุ้มน้ำให้ผิวนะคะ ถึง หนึ่งพัน เท่าเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรามีการฉีดปูผิวทั่วๆ ผิวมันก็จะฟูค่ะ ริ้วรอยก็จะดูหายไป หน้าก็จะแบบฉ่ำน้ำนะคะ อยู่ได้นานอยู่ก็คือประมาณแบบว่าหลักแบบหกเดือนขึ้นไปนะคะ ก็คือแล้วแต่สภาพผิวของคนค่ะ ต่อมานะคะในเรื่องของริ้วรอยที่เกิดจากการสูญเสียคอลลาเจน สูญเสียอิลาสติน จากอายุเพิ่มขึ้นปัจจัยภายนอกทำร้ายนะคะ วิธีการก็คือเราอาจจะใช้การเลเซอร์นะคะ หรือว่ากลุ่มพวกเครื่องมือในการที่จะใช้พลังงานไปยกกระชับผิวให้แบบมีการสร้างคอลลาเจนใหม่นะคะ ให้ผิวมันแน่นกระชับขึ้น ซึ่งกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มพวกเลเซอร์ยกกระชับเช่นนะคะ เครื่องมือคลื่นวิทยุอาจจะเป็นพวกกลุ่มเทอร์มาชหรือว่าพวกคลื่นอัลตราซาวด์นะคะ หรือว่าคลื่นเสียงที่เรารู้จักกันในชื่อของอัลเทอร่าหรือว่าไฮฟูนะคะ พวกนี้ถ้าเราเน้นย้ำๆมันก็สามารถที่จะทำให้ริ้วรอยนะคะ ที่ลึกเนี่ยดูตื้นลงได้เลยค่ะ และอีกอย่างนะคะก็เป็นเลเซอร์สำหรับกลุ่มที่แบบเป็นริ้วรอยตื้นๆบนผิว ก็คืออีกอันนึงเป็นกลุ่มเลเซอร์ปรับสภาพผิวนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ส่วนใหญ่อะทำเสร็จมันก็จะแบบอาจจะมีรอยแดง มีสะเก็ดบ้างทำให้แบบว่าต้องเลี่ยงแดดนะคะ หลังทำเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะคะ เพื่อที่จะทำให้ผิวอะมันมีการสร้างคอลลาเจนกลับมา สะเก็ดหลุดผิวดีนะคะรูขุมขนรอยรอยย่นรอยเหี่ยวย่นต่างๆ มันก็จะดีขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ มาถึงเรื่องสุดท้ายนะคะ ในเรื่องของการที่เราแสดงออกทางสีหน้ามากเกินค่ะไม่ว่าจะเป็นตีนกานะคะ เวลายิ้มตาหยีหรือว่าบางทีเราขมวดคิ้ว เพราะว่าเราคิดเยอะนะคะ หรือว่าเราติดเลิกคิ้วบางคนเนี่ยอายุมากขึ้นหนังตาตกค่ะพอหนังตาตกเนี่ยก็จะติดในการที่จะแบบพยายามที่จะใช้หน้าผากในการเลิกคิ้วนะคะ บางคนก็จะใช้วิธีการเงยหน้านะคะ เพื่อเป็นการชดเชยว่าแบบเออโอเค คิ้วจะตกแล้วก็อักเงยหน้านิดนึง มันก็จะช่วยพยุงนะคะ ตัวคิ้วได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ อ่าวิธีการก็คือเราจะใช้ตัวเครื่องมือที่เรียกว่าสารโบทูลินุมท็อกซินในการฉีดผิวนั่นเองค่ะ ใครๆที่เขาบอกว่า botox ลดริ้วรอยนะคะ botox มันก็จะช่วยในการที่จะทำให้เกิดการคลายตัวของกล้ามเนื้อมัดนั้นๆนะคะทำให้ริ้วรอยเนี่ยมันเบาลงนะคะ แล้วก็เห็นผลเรื่องของการแบบขยับน้อยลง ริ้วรอยก็มาช้าลงได้ค่ะ ซึ่งวิธีนี้หลายๆคนนะคะ ก็เอามาใช้ในการป้องกันได้ ป้องกันการเกิดริ้วรอยลึกๆนะคะ โดยการที่เราอาจจะทำเล็กๆน้อยๆนะคะ บางตำแหน่งตอนที่อายุยังไม่มากจนเกินไป หรือว่าตอนที่ริ้วรอยยังไม่หนัก อย่างตัวพี่หมอเองนะคะ เป็นคนติดนิดหน่อย อย่างบางทีเราหันข้างเราติดเลิกนะ เห็นไหมมีนิดนึง อันนี้คือทำนิดเดียวจริงค่ะ เพื่อความเป็นธรรมชาติ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปโบให้หนักๆนะคะ ให้หน้ามันแข็ง แล้วก็ดูไม่ธรรมชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะบอกว่าสาเหตุอะคงไม่ได้มีสาเหตุเดียวที่ทำให้เกิดริ้วรอย เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่จะช่วยก็คือเราจะใช้หลาย ๆ วิธีนะคะ ที่บอกไปเหล่านี้ค่ะ มาช่วยกัน ซึ่งช่วยยังไงมีขั้นตอนยังไงบ้างจริงๆอยากจะให้มาปรึกษากันเป็นคนๆไปดีกว่า เพราะว่าวิธีการรักษาของแต่ละคนนะคะ มันก็ไม่เหมือนกัน อาจจะมีอันไหนก่อนอันไหนหลังนะคะ หรือว่าอาจจะต้องใช้บางอย่างมากกว่าบางอย่าง เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เรามาเจอกันแล้วก็มาพูดคุยถึงปัญหาแต่ละคนเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยรักษาเรื่องของริ้วรอยได้นั่นเองค่ะ การดูแลแต่เบื้องต้นนะคะ ก็จะทำให้ริ้วรอยไม่หนัก แล้วก็ไม่ลึกจนกระทั่งรักษายาก เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่หมอก็อยากจะฟรีซตัวเองเหมือนกันนะคะ ให้หน้าเราเนี่ยยังไร้ริ้วรอยนะคะ แม้ว่าเราจะอายุเพิ่มมากขึ้นค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะคะแล้วก็ได้ไอเดียได้ความรู้มากมายเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเรื่องของริ้วรอยค่ะ ใครมีปัญหาก็อย่าลืม คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปก็ได้ หรือว่าติดต่อเข้ามานะคะ เพื่อที่จะรู้ปัญหาของแต่ละคนแล้วก็แก้ไขได้นั่นเองค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากช่องด้วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe นะคะ ให้พี่หมอพาสวยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ